ครับก็ขอสวัสดี เอฟ ซี พี่ๆน้องๆ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จาก จังหวัด ต่างๆนะครับภาคเหนือภาค ภาคเหนือภาคอีสานนะครับภาคกลาง ครับก็ขอสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาพูดถึง ข้อดี นะครับ ข้อดีของการปลูกยูคาลิปตัสนะครับแล้วก็จะนำไปเปรียบเทียบ กับการทำการเกษตร ตัวอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาข้าวมันสำปะหลังอ้อยนะครับ ครับที่ผ่านมานะครับเกษตรกร อย่างพวกเราเราท่านๆตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่มานะ เวลาเราไปขายพืชผลการเกษตร เราก็จะถูกการตั้งราคา กำหนดราคาโดย พ่อค้าคนกลาง เนาะ พ่อค้าคนกลาง จะราคาเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับพ่อค้าเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อ ก็ขึ้นอยู่กับพ่อค้า ติเอาติไม่เอา ก็แล้วแต่พ่อค้า พวกเรามันเกษตรกร ทางเลือกมันไม่ได้มีให้เลือกหลายทางมากนักนะครับผม ผีถึงป่าช้าไม่เผาก็ฝัง นะครับ เกษตรกรก็พอจะเข้าใจเนาะ เราก็ถูกเอาเปรียบเรื่อยไปนะครับเกษตรกร แต่พอมาปลูกยูคาปุ๊บ ความรู้สึกตรงนั้นมันก็จะหายไป นะครับ เอฟ ซี เหมือนกับที่ผมรู้สึกอยู่ตอนนี้ แล้วผมก็จะได้นำ มาเล่าสู่กันฟัง นะ เพื่อเป็น แนวคิด เป็นแนวทาง ว่าเราจะปลูกยูคานี่ เราจะมี ทิศทางแบบไหนบ้างนะครับ เราจะมี การปฏิบัติอย่างไร เราจะต้องเจออะไรบ้างนะครับ การปลูกยูคานี่ เราเลือกที่จะขายได้นะครับ เอฟ ซี เราเลือกที่จะขายได้ ใครให้ราคาสูง เราก็ขายให้คนนั้น หรือว่าปีนี้ราคา ยูคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราก็ปล่อยไว้ นะฮะ ปล่อยไว้สองปีสามปีสี่ปี ยิ่งนานยิ่งมีราคามีมูลค่านะครับ คำว่าไม้นี่ มีมูลค่า มาแต่ไหนแต่ไร นะครับผม คือเราไม่ต้องไป ไปซีเรียสเรื่องราคามากมาย นะครับ เอฟ ซี เราสามารถที่จะเลือกขายได้ นะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง นะครับเกี่ยวกับยูคาลิปตัส ก็มี เอฟ ซี ได้ สอบถามหรือว่าคอมเมนต์มา ทาง YouTube เนาะ ให้ผมคำนวณให้ ผมคำนวณ ว่ายูคาเขา อายุเท่านี้ ปลูกไป กี่ต้น กี่ไร่อย่างเงี้ยแล้วก็ให้ผมคำนวณ ว่าเขาจะต้อง ต้องขาย แบบไหนขายอย่างไรขายราคาเท่าไหร่นะครับ ผมก็ต้องขมวด ปัญหา แล้วก็คำถามไว้ แล้วก็จะมาตอบ นะ ตอบไปทางคอมเมนต์แล้วก็มาตอบทางคลิปอีกทีหนึ่ง นะ ก็คือตีแบบหยาบๆนะฮะ เอฟ ซี ไม่ว่าจะจังหวัดไหนล่ะ อายุสามปีนี่ตีไปเลยต้นห้าสิบบาท ยังไงก็ได้ต้นห้าสิบบาท ตันละพันโลละบาท นะครับตันละพันโลละบาท หนึ่งต้น ห้าสิบโลเนี่ยมันทำไมจะไม่ได้ นะครับ เอฟ ซี ท่านลองไป ไปดูตามแปลงอ่ะตามแปลงที่เขาตัด ลองเอาตาชั่งไปชั่งดูก็ได้นะครับ เราก็ไปเลือกต้นใหญ่มากเอาแค่ต้นกลางๆนะ เอามาชั่งดู เป็นการคำนวณคนเหมานี่แถวบ้านผมนี่เขาเหมายูคานี่ เขาเขาเขาจะรู้เลยนะ ถ้าคนที่มีประสบการณ์สูง การเหมายูคานี่ น้อยที่คนจะเหมายูคาขาดทุน ที่ขาดทุนก็คือ หนึ่งประสบการณ์การเป็นพ่อค้าเหมา ยูคาอาจจะน้อย อ่านไม้ไม่ขาดนะครับ อ่านไม้ไม่ขาด ผมไม่ใช่ผู้รับเหมานะครับที่ผมพูดอยู่นี่ผมเป็นเกษตรกร แต่คราวนี้ ผมก็พอจะ ได้มีประสบการณ์การพูดคุย กับพวกผู้รับเหมานะครับ ถ้าเขาตีราคาไม้เราเนี่ยไม้สามปีเนี่ยไร่ละหมื่นเนี่ย ยังไงไม้เราเนี่ยก็มีมูลค่าไม่ต่ำกว่าเกือบสองหมื่น นะครับ ต้องต้อง พึงสังวรไว้เลยเจ้าของไม้ ถ้าเขาตีไร่ละหมื่นอย่างน้อยๆไม้เราต้องมีถึงหมื่นแปด ถึงสองหมื่นเพราะอะไร เพราะเขาต้องคิดคำนวณหาค่าใช้จ่ายออกแล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็นค่าตัด ค่าคนงานค่ารถคีบค่ารถเข็น เขาคิดออกไปแล้วนะครับ อย่างน้อยก็ต้องมีกำไรไม่มากก็น้อย นะครับผม เอฟ ซี ต้องให้พึงสังวรไว้เลยนะครับ ว่ายังไงไม้เราก็ต้องเป็นเกือบสองเท่า นะครับถ้าเราตัดเองเนี่ยเราจะรู้ทันที นะครับสมมุติไม้สามปีเนี่ย ยังไงก็ต้องมี สิบสาม สิบห้า ตันขึ้น นะครับ โดยเฉพาะ เค เจ็ด เนี่ย เค หกสอง ยิ่งจะหนักกว่านั้นอีก นะครับเพราะไม้ เค หกสอง มันจะหนักกว่า เค เจ็ด ถ้าสภาพแบบเดียวกันนะ สภาพไม้แบบ ใกล้เคียงกัน นะครับผม เป็นข้อคิดเนาะเป็นข้อคิดเป็นแนวทาง เป็นการเรียนรู้ร่วมกันนะครับผมไม่ได้ว่าจะรู้ไปซะทุกอย่างสิ่งไหนที่ผมรู้เป็นประโยชน์แก่ เกษตรกร ผู้ปลูกยูคาผมก็จะมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อว่าเราจะได้มีแผนนะครับ มีแผนการปลูกมีแผนการบำรุงรักษา มีแผนการขายนะครับ ตั้งเป้าไว้เลยนะครับตั้งเป้าไว้เลย ว่าสองปีครึ่งสามปี ไม้จะต้องอยู่ประมาณไหนประมาณไหนเราก็ ปรึกษากันได้นะครับโทรมาคุยปรึกษากันได้นะครับ เอฟ ซี ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะนะครับเพราะทุกวันนี้ก็ ตอบคำถามให้คำแนะนำกับ เอฟ ซี อยู่แล้วในแต่ละวันนะครับผม ถ้าบางทีไม่ได้รับสายก็ บางทีผมอาจจะทำภารกิจอยู่มันไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์เนาะ เดี๋ยวเวลานั้นผมก็จะโทรกลับ คอมเมนต์มาผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับผม ไม่ต้องกลัว ใจดีก็ให้ add ไลน์กันไว้ นะครับ ให้ add ไลน์กันไว้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีอะไรมันก็จะได้สื่อสารกันได้สะดวกนะครับ แปลงของท่านมีปัญหาท่านก็ทำคลิปแล้วก็บรรยายมา ส่งมาให้ผม ผมก็จะได้ จะได้ให้แก้ไขให้นะครับสิ่งไหนที่ผมแก้ไขได้ ถ้ามัน ไม่หนักหนาสากันเกินไปผมก็จะลงไปในพื้นที่ให้นะครับ ก็ถือว่าไปเที่ยวไปเยี่ยมไปเยือน เอฟ ซี ไปในตัว นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอ จบเพียงแค่นี้ให้เกษตรกรทุกท่าน จง ร่ำรวยนะครับปลูกยูคาก็ให้มัน สวยๆใหญ่ๆนะครับ มันจะได้ขายได้เงินเยอะๆครับขอบคุณครับ